ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะ คุณลูกค้าคุณพี่ๆทุกท่านค่ะ ผู้ที่รักและก็ชื่นชอบเก็บสะสมพระเครื่องพระบ้านๆนะคะ พี่ๆขาวันนี้เรามาพบกันกับช่องมงคลพระเครื่องค่ะพี่ๆเรามาพบกันใน EP ที่ 170 แล้วนะคะ ช่องทางในการติดต่อช่องมงคลพระเครื่องค่ะ โทร 0955204318 ค่ะ ID Line ค่ะ 0955204318 นะคะ สามารถเพิ่มเพื่อนเบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ พี่ๆขาสำหรับวันนี้แม่ค้าก็มีพระหลากหลายรายการเลยค่ะ มาให้รับชมรับเช่าบูชากันนะคะ ช่องทางของเราบริการจัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆในการขนส่งนะคะ หรือว่าคุณลูกค้าคุณพี่ๆท่านใดสะดวกโอนแม่ค้ายินดีมากๆ สามารถโอนได้เลยนะคะพี่ๆขาชื่นชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนก็โทรกันเข้ามาได้ค่ะ สอบถามได้ขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ เรามาพบกันในช่วงสายๆนะคะ 11 โมงเป็นต้นไปนะคะเรามาเริ่มรายการที่ 1 ค่ะพี่ๆขา รายการที่ 1 จะเป็นเหรียญอาร์มของหลวงพ่อเดิมนะคะ ลงยา สีธงชาติแบบนี้ค่ะ ของหลวงพ่อเดิมค่ะ วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้ค่ะ รายการนี้แม่ค้าขออยู่ที่ เท่าไหร่ดีอะ500 บาทค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้แม่ค้าขออยู่ที่500 บาทนะคะเหรียญอาร์มของหลวงพ่อเดิมค่ะ สวยๆเลยนะคะชื่นชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนโทรกันเข้ามาไลน์กันเข้ามาได้นะคะ ไปกันต่อกับรายการที่ 2 ท่านอาจารย์เอี่ยมหรือหลวงปู่เอี่ยมนั่นเองใช่ไหมน่าจะใช่นะท่านอาจารย์เอี่ยมเหรียญนี้รายการนี้เนื้อกระไหลทองนะคะ เหรียญ ปากแบะหรือว่าแปะยิ้มนั่นเองนะคะด้านหน้าองค์พระใบหน้าเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆคะ เส้นสายฝนขนแมวนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ปีพ.ศ. 2512 ค่ะ รายการนี้แม่ค้าขออยู่ที่600 บาทนะคะ หลวงปู่เอี่ยมค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะพี่ๆค่ะพระบ้านๆพระสวยๆเลยค่ะ สวยงามค่ะพี่ๆสวยเดิมเลยค่ะ รายการนี้แม่ค้าขออยู่ที่600 บาทนะคะ ไปกันต่อกับรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 จะเป็นพระกรุเนื้อดินแม่ค้าไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะคะ เก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะชื่นชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนค่ะทักมาได้โทรมาได้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมกันได้ค่ะ รายการนี้แม่ค้าขออยู่ที่400 บาทนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆขาแม่ค้าจะส่งของทุกวันนะคะ วันนี้ไปรษณีย์หยุดแม่ค้าจะส่งของเป็นพรุ่งนี้เช้านะคะ ไปกันต่อกับรายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อสุดรุ่นเสือหมอบรายการนี้ค่ะ สวยเดิมค่ะพี่ๆขา มังกรสองฝั่งนะคะ ใช่ไหม สวยเดิมแบบนี้เก็บได้เก็บนะคะเหรียญของหลวงพ่อสุดรายการนี้ปีพ.ศ. 2519 ค่ะเก่าๆสวยๆเลยค่ะด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะพี่ๆขาดูแล้วใช่ดูแล้วชอบสุดตารายการไหนโทรมาปิดไลน์มาปิดกันค่ะพี่ๆขารายการนี้แม่ค้าขออยู่ที่500 บาทนะคะ เก่าๆสวยๆเลยสวยเดิมมากค่ะพี่ๆขารุ่นเสือหมอบนะคะ ไปกันต่อกับรายการที่5ค่ะรายการที่5จะอยู่กับพระสมเด็จรายการนี้นะคะเนื้อหาแห้งๆเก่าๆเลยค่ะ เนื้อหาแตกลายเก่าๆแบบนี้ค่ะเม็ดมวลสารเม็ดพุทธคุณนะคะรายการนี้แม่ค้าขออยู่ที่300 บาทค่ะพี่ๆขาราคาแบ่งปันราคาย่อมเยานะคะด้านหลังรอยยุบรอยย่นด้านหลังความเก่าค่ะพี่ๆขาเก่าๆสวยๆแบบนี้เก็บได้เก็บนะคะถูกอกถูกใจรายการไหนอย่าลังเลเลยค่ะพี่ๆขามาไวไปไวค่ะปิดได้ปิดค่ะนะคะ300เท่านั้นนะคะรายการนี้ไปกันต่อกับรายการที่6รายการนี้จะอยู่พระกำแพงค่ะพระลีลาพระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะคะเนื้อหาเก่าๆเลยค่ะรายการนี้นิ้วเรียวเรียงสวยงาม รายการนี้แม่ค้าขออยู่ที่300ค่ะพี่ๆค่ะราคาแบ่งปันมากๆ300 บาทเท่านั้นนะคะสีน้ำตาลนี่เม็ดมวลสารไหมคะเม็ดพุทธคุณไหมคะไม่แน่ใจนะคะกรุความเก่าเก่าๆสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ๆค่ะเก็บได้เก็บนะคะ300 บาทเท่านั้นค่ะราคาแบ่งปันราคาย่อมเยาค่ะไปกันต่อกับรายการที่7นะคะรายการที่7จะเป็นเหรียญหล่อหน้าเสือของหลวงพ่อน้อยค่ะเก่ามากพี่ๆค่ะเก่าๆสวยๆแบบนี้เก่าน่าเก็บสะสมค่ะ บูชาขึ้นหิ้งพระได้นะคะเก่าๆแบบนี้แม่ค้าขออยู่ที่400 บาทนะคะรายการนี้แม่ค้าขออยู่ที่400 บาทอาจจะมีชำรุดบ้างสึกหรอบ้างก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะเพราะว่าเป็นพระที่ผ่านการใช้งานผ่านการเก็บสะสมค่ะพี่ๆขาได้รับการแบ่งปันมาจากญาติผู้ใหญ่อีกทีนึงเหมือนกันค่ะมาจากเจ้าของเดิมนะคะเป็นพระบ้านๆเลยค่ะรายการนี้นะ400 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆขา ไปกันต่อกับรายการนี้ค่ะรายการที่8นะคะรายการที่8จะเป็นสมเด็จ กรุวัดกลางคลองข่อยนะคะแม่ค่ะไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรค่ะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่รู้ด้านไหนด้านหน้าด้านหลังพี่ๆค่ะรับชมได้เลยค่ะรายการนี้นะแม่ค้าขออยู่ที่400 บาทค่ะพี่ๆค่ะ400 บาทเท่านั้นแม่ค้าจะส่งของทุกวันนะคะสายรุ้งไหมคะพี่ๆค่ะสีเหมือนสายรุ้งเลยสีขององค์พระมีหลายสีมากสวยๆแบบนี้เก็บได้เก็บนะคะลงรักทองด้วยครับน้ำมันต่างอิ้วโอ้สวยงามค่ะรายการนี้400 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆขาดูแลถูกอกถูกใจก็ไลน์มาปิดโทรมาปิดกันนะคะ พี่ๆท่านใดค่ะที่เข้ามารับชมแล้วยังไม่ได้กดติดตามให้แม่ค้านะคะแม่ค้ารบกวนคุณพี่ๆคุณลูกค้ากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่ค้าด้วยนะคะเราจะได้หากันเจอนะคะพี่ๆขา อ่ะรายการนี้รายการที่ 9 เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะ กรมหลวงชุมพรของหลวงปู่ทิมนะคะด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะพี่ๆขาสวยเดิมมาก สวยๆเดิมๆแบบนี้เก็บได้เก็บนะคะปีพ.ศ. 2518 ค่ะ พี่ๆขารายการนี้แม่ค้าขออยู่ที่600 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆราคาแบ่งปันราคาย่อมเยาค่ะพระบ้านๆพระบ้านๆที่รับการแบ่งปันนะคะพี่ๆค่ะไปกันต่อกับรายการนี้ค่ะพระสมเด็จเนื้อแห้งรายการนี้นะคะ รอยยุบรอยย่นความเก่าเนื้อหามวลสารค่ะพี่ๆขาดูแล้วใช่ดูแล้วชอบก็ไลน์มาปิดโทรมาปิดกันได้นะคะพี่ๆคะรายการนี้แม่ค้าขออยู่ที่300 บาทเท่านั้นนะคะดูคราบกรุความเก่าคราบขาวๆนะคะด้านขอบข้างด้านหลังค่ะ โอ้โหเก่าจริงๆพี่ๆคะดูรอยยุบรอยย่นของมวลสารเนื้อหาสิคะ เก่าๆแบบนี้เก็บได้เก็บนะจ๊ะ300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ เข้ามาดูรับชมกันแล้วถูกใจรายการไหนอย่าลืมไลน์กันเข้ามาโทรกันเข้ามาได้นะคะเบอร์โทรก็ 0955204318 ค่ะโทรมาสายแรกแม่ค้ายังไม่ทันรับสายก็อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจนะคะโทรย้ำอีกสักสายหนึ่งก็ได้ค่ะพี่ๆค่ะอ่ะรายการนี้นะคะรายการที่ 11 จะเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมค่ะหลังพระพุทธนะคะของหลวงพ่อมุ้ยค่ะปีพ.ศ. 2510 นะคะหลวงพ่อมุ้ยนะมุ้ยมุ้ยมุ้ยอ่ะมุ้ยนั่นแหละพูดผิดก็ขออภัยนะคะรายการนี้ค่ะพี่ๆขาแม่ค้าขออยู่ที่500 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆขาสวยเดิมสวยเก่าแบบนี้เก็บได้เก็บนะคะ ไปกันต่อกับรายการนี้พระสมเด็จเนื้อเก่าๆค่ะพี่ๆขาเนื้อเก่าๆคราบกรุความเก่าคราบน้ำมันตังอิ้วแบบนี้ค่ะเก่าๆแบบนี้ถ้าดูแล้วถูกอกถูกใจก็อย่าลืมไลน์กันเข้ามานะคะโทรกันเข้ามาก็ได้ค่ะรายการนี้300 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆขาแม่ค้าขออยู่ที่300 บาทค่ะราคาแบ่งปันค่ะแบ่งกันเก็บแบ่งกันสะสมนะคะพี่ๆขาสะสมไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานค่ะพี่ๆหรือว่าใช้งานเองก็ได้ค่ะบูชาขึ้นคอบูชาแขวนหน้ารถยนต์ขึ้นหิ้งพระก็ได้นะคะเอาไว้ใช้เอาไว้ส่องกล้องดูยามว่างๆค่ะพี่ๆค่ะเพลิดเพลินเลยทีเดียวค่ะรายการนี้300 บาทเท่านั้นนะคะไปกันต่อกับรายการนี้ค่ะเป็นเหรียญของหลวงปู่ไข่นะคะเหรียญหลวงปู่ไข่รายการนี้คือรายการที่13นะคะ โอ้โหเหรียญหลวงปู่ไข่เหรียญนี้สวยเดิมเลยค่ะ พระผ่านการเก็บสะสมนะคะห่วงในตัวนะคะพี่ๆขาขอบข้างค่ะ รายการนี้แม่ค้าขออยู่ที่500 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆขาสวยๆเดิมๆแบบนี้เก็บได้เก็บนะคะพี่ๆ500 บาทเท่านั้นค่ะ ไปกันต่อกับรายการนี้รายการที่ 14 นะคะ พระสมเด็จเนื้อแห้งรายการนี้ค่ะ เนื้อหาแตกลายค่ะ เม็ดมวลสารอัดแน่นนะคะ พุทธคุณอัดแน่นอยู่แล้วสำหรับ พุทธคุณพระสมเด็จนะคะ พุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ พี่ๆคะมีพกติดตัวไว้นะคะ พี่ๆคะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้แคล้วคลาดปลอดภัยแน่นอน เป็นแบบ เป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะ มีพกติดตัวไว้อุ่นอกอุ่นใจค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้ 300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ 300 นะคะ เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะ ไปกันต่อกับรายการที่ 14 นะ15 ชักจะงงแล้วครับ รายการที่ 15 นะคะ อยู่กับเหรียญจอบใหญ่ของหลวงพ่อเงินเนื้อเงินรายการนี้ค่ะ ของดีเมืองพิจิตรขึ้นชื่อเลยนะคะพี่ๆขา รายการนี้ค่ะแม่ค้าขออยู่ที่ 500 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เก็บได้เก็บนะคะ หลวงพ่อเงินจอบใหญ่เนื้อเงินค่ะพี่ๆขาสวยงามค่ะ เก่าสวยเลยค่ะ ดูแล้วถูกอกถูกใจก็อย่าลังเลนะพี่ๆไลน์มาปิดโทรมาปิดหรือว่าโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะคะ แม่ค้ายินดีให้บริการค่ะ ไปกันต่อกับรายการนี้รายการที่ 16 ค่ะ จะอยู่กับพระสมเด็จรายการนี้นะคะพี่ๆขา พิมพ์ทรงโค้งซุ้มสีผิวองค์พระ สวยๆแบบนี้ค่ะพี่ๆรายการนี้แม่ค้าขออยู่ที่ 300 บาทเท่านั้นนะคะ รอยยุบรอยย่นขอนขอบข้างนะคะพี่ๆขาเหมือนจะลงรักทองด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้เก็บได้เก็บนะคะ 300 บาทเท่านั้นค่ะ ดูแล้วชอบดูแล้วใช่รีบแคปหน้าจอส่งไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะ ไปกันต่อกับรายการนี้รายการที่ 17 ค่ะ ใช่ไหมอ่ะ ใช่สิ รายการที่ 17 นะคะ รายการนี้ค่ะพระสมเด็จเนื้อแห้งๆรายการนี้นะ เม็ดมวลสารเม็ดพุทธคุณคราบกุความเก่าคราบขาวๆนะคะ พี่ๆเนื้อแห้งๆเลยค่ะ รายการนี้ 300 บาทเท่านั้นค่ะ พี่ๆขาดูแล้วใช่ดูแล้วชอบ โทรมาปิดไลน์มาปิดกันได้นะคะ พี่ๆท่านใดเข้ามารับชมครั้งแรก หรือว่าพี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมกันอยู่แล้วแต่ลืมกดติดตามให้แม่ค้าก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะพี่ๆขารายการนี้ 300 บาทเท่านั้นนะคะ ไปกันต่อกับรายการที่ 18 ชักจะงงซะแล้ว รายการนี้ค่ะ รายการที่ 18 หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ปีพ.ศ. 2518 ค่ะ สวยมาก สวยเดิม สวยคม สวยแชมป์ค่ะพี่ๆขาเจ้าของเดิมเก็บสะสมดีมากๆเลยค่ะ รายการนี้แม่ค้าขออยู่ที่ 600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆขา อักขระตัวอักษร คมชัดนะคะพี่ๆขาสวยๆแบบนี้เก็บได้เก็บจ้า600 บาทเท่านั้นนะคะราคาแบ่งปันมากๆไปกันต่อกับรายการนี้รายการนี้รายการที่เท่าไหร่ แม่ค้าชักจะงงชักจะเบลอไปแล้วค่ะรายการที่19นะคะพระสมเด็จเนื้อเก่าๆรายการนี้ค่ะพี่ๆขาเก่าๆคราบน้ำมันต่างอิวเนื้อหนึบหนับด้านหลังค่ะ กาบหมากไหมลายกาบหมากหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะพี่ๆขารายการนี้อะแม่ค้าขออยู่ที่300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆไปกันต่อกับรายการนี้นะคะ รายการที่20ค่ะรายการที่20จะเป็นรายการนี้ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เขาเรียกว่าอะไรพี่ๆคะ พระงบน้ำอ้อยเหรอ แม่ค้าไม่ค่อยแน่ใจอ่ะ ว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรพี่ๆคะเอารายการนี้อัดกรอบพลาสติกกันน้ำแบบนี้พร้อมขึ้นคอเลยนะคะพี่ๆคะรายการนี้แม่ค้าขออยู่ที่400 บาทเท่านั้นนะคะพระงบน้ำอ้อย400 บาทค่ะ ใส่กรอบพลาสติกกันน้ำด้วยพร้อมบูชาขึ้นคอเลยนะคะพี่ๆคะดูแล้วถ้าถูกใจก็อย่าลืมไลน์มาปิดโทรมาปิดกันค่ะไปกันต่อกับรายการที่21นะคะรายการที่21จะเป็นเหรียญของหลวงปู่ทองค่ะ เหรียญของหลวงปู่ทอง วัดราชโยธาค่ะ อายุ117ปีนะคะพี่ๆขาสวยเดิมแบบนี้เก็บได้เก็บนะคะพี่ๆขารายการนี้แม่ค้าขออยู่ที่400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆขาด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะตัวหนังสืออักขระยันคมชัดนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆขาดูแล้วใช่ดูแล้วชอบก็ไลน์มาปิดโทรมาปิดกันค่ะไปกันต่อกับรายการนี้จะอยู่กับพระสมเด็จค่ะ พระสมเด็จรายการนี้นะคะ เนื้อหาเก่าๆสวยๆเลยคราบน้ำมันต่างอิวเคลือบองค์พระไม่ให้สึกหรอสึกกร่อนแต่อย่างใดเจ้าของเดิมเก็บดีมากเม็ดมวลสารเม็ดพุทธคุณนะคะขอบข้างค่ะพี่ๆขาแจ่มๆสวยๆแบบนี้ดูแล้วชอบดูแล้วใช่อย่าชักช้านะคะอย่าลังเลพี่ๆขารักพี่เสียดายน้องปิด2รายการก็ได้นะคะ รายการนี้แม่ค้าขออยู่ที่300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆขา ไปกันต่อค่ะไปกันต่อกับรายการนี้ รายการที่23นะคะอยู่กับเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรนะคะเหรียญนี้ โอ้เส้นขีดขีดสายฝนขนแมวพี่ๆคะสวยๆแบบนี้เก็บได้เก็บนะคะต่อโค้ดด้วยไหม สวยๆเลยค่ะเก็บได้เก็บนะคะรายการนี้นะแม่ค้าขออยู่ที่600 บาทค่ะพี่ๆขา ด้านหลังจะเป็น ยันไม่ใช่อักขระอะไรของหลวงอาของอาจารย์ฟั่นหรือเปล่า แบบนี้ค่ะด้านหลัง รายการนี้แม่ค้าขออยู่ที่600บาทนะคะพี่ๆค่ะสวยเดิมแบบนี้เก็บได้เก็บค่ะไปกันต่อกับรายการนี้รายการที่24ยังไม่สุดท้ายท้ายสุดนะคะพี่ๆอย่าเพิ่งหนีแม่ค้าไปไหนนะคะจะอยู่กับพระสมเด็จเนื้อเก่ารายการนี้ค่ะรายการนี้แม่ค้าขออยู่ที่300บาทนะคะเป็นเกศบัวตูมนะคะรายการนี้ค่ะเนื้อหาแตกลายเก่าๆแบบนี้เก็บได้เก็บนะคะพี่ๆราคาแบ่งปันมากๆด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะรายการนี้แม่ค้าขออยู่ที่300บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆขา วันนี้แม่ค้ามีรายการพิเศษมาให้รับชมอยู่ที่3รายการด้วยกันนะคะพี่ๆสำหรับรายการที่1รายการพิเศษ1จะเป็น เหรียญของหลวงพ่อคงหลวงปู่คงวัดบางกับพร้อมนั่นเองค่ะพี่ๆขา ไปพร้อมกรอบแบบนี้เลยบูชาขึ้นคอได้เลยนะคะพี่ๆขาปีพ.ศ. 2488 ต่อโค้ดด้วยหรือต่อเลขอะไร9อะไรนี่แหละพี่ๆขาพิจารณาได้เลยนะคะพี่ๆท่านใดถ้าชื่นชอบรายการนี้แม่ค้าขออยู่ที่900บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆขา900บาทเท่านั้นนะคะ ด้านหลังค่ะยันแบบนี้ลาภผลพูนทวีนะคะหลวงพ่อคงไม่ใช่ ใช่หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมโอ้ ขออภัยค่ะพี่ๆขาแม่ค้าเบลอนิดนึง รายการนี้900บาทเนาะพี่ๆขาราคาแบ่งปันก้าวหน้าก้าวหลังก้าวสวยงามค่ะ <laughs> ไปกันต่อนะคะไปกันต่อกับรายการพิเศษต่อค่ะเราต้องทำงานให้มีความสุขเนาะพี่ๆอย่าถือสาแม่ค้านะ รายการนี้ค่ะพิเศษ2จะเป็น พระขุนแผนผงพลายกุมารค่ะของหลวงปู่ทิมนะคะไปครบชุดแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขาครบชุด3รายการเลย3องค์เลยนะคะพิเศษ2ไปครบชุดแบบนี้ไปพร้อมกล่องแบบนี้ค่ะดูรายการดูองค์ที่1ก่อนนะคะ ลงรักทองด้วยนะคะพี่ๆขาพี่ๆสามารถใช้กล้องส่องได้เลยค่ะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้ค่ะพี่ๆรายการพิเศษ2รายการนี้แม่ค้าขออยู่ที่ 1,000 บาทนะคะมี3องค์ย่อยนะคะพี่ๆขา องค์ที่2ค่ะ พระขุนแผนพายผงกุมารของหลวงปู่ทิมนะคะ ใช่ไหมถ้าไม่ใช่ขออภัยนะคะแม่ค้าก็ว่าใช่แหละ ได้รับการแบ่งปันมาจากเจ้าของเดิมค่ะพี่ๆขาดูแล้วถ้าถูกอกถูกใจอย่าลังเลค่ะรีบไลน์มาปิดโทรมาปิดกันนะคะรายการพิเศษ2แม่ค้าขออยู่ที่ 1,000 บาทนะ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะเอาด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะรายการนี้องค์นี้ ดูแล้วใช่ดูแล้วชอบก็อย่าลังเลค่ะพี่ๆคะถูกใจเราแล้วปิดได้ปิดค่ะ ไม่มีอะไรต้านทานเราได้เนาะพี่ๆคะเป็นคุณค่าทางจิตใจค่ะถ้าถูกใจแล้วปิดได้ปิดเลยนะคะ ไปกันต่อกับรายการพิเศษ3ค่ะพิเศษ3จะอยู่กับพระสมเด็จเนื้อเก่าๆรายการนี้เลยนะคะพี่ๆขาเก่ามาก ไปพร้อมกรอบบูชาขึ้นคอได้เลยนะคะพี่ๆขาเก่าๆสวยๆแบบนี้รายการนี้แม่ค้าขออยู่ที่500 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆขาด้านหลังนะคะ ไปพร้อมกรอบพร้อมบูชาขึ้นคอบูชาขึ้นหิ้งพระบูชาแขวนหน้ารถยนต์เลยนะคะพี่ๆขาแม้เป็นพระบ้านๆเป็นพระบ้านๆที่แม่ค้าได้รับการแบ่งปันมาจากเจ้าของเดิมค่ะพี่ๆขาสำหรับวันนี้ก็หมดลงแล้วนะต้องกราบขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามารับชมจนจบ EP แล้วก็กราบขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาปิดโทรมาปิดไลน์มาปิดกันหรือว่าคนที่กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้านะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ